เครื่องเจียรมือ 4 นิ้ว สวิตช์ท้าย Pumpkin Home กับโฉมใหม่กำลังแรงกว่าเดิม ด้วยมอเตอร์ทองแดงแท้ขนาดใหญ่ ให้กำลังแรงกว่าเดิม 750 วัตต์ ความเร็วรอบหมุนเปล่า 12,000 รอบต่อนาที ใช้งานร่วมกับใบขัด ตัด เจียขนาด 4 นิ้วได้ทุกใบ เปลี่ยนใบก็ง่ายด้วยระบบปุ่มล็อกใบตัด ช่วยให้เปลี่ยนแผนตัดได้ง่าย หัวกะโหลกผลิตจากอลูมิเนียม ทนต่อแรงกระแทกและระบายความร้อนได้ดี ไม่ heat ไม่น็อก ไม่หลับกลางอากาศ สวิตช์อยู่ท้ายเครื่องควบคุมง่าย ปลอดภัย ตัวเครื่องดีไซน์ใหม่ ทันสมัย เล็กลง ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา มาพร้อมกับช่องขนาดใหญ่ อากาศถ่ายเทได้ดี ไม่กลัวฝุ่น เพราะเรามีแผ่นกรองฝุ่น สามารถถอดทำความสะอาดได้ handle ด้านข้างเพื่อการควบคุมที่ดีขึ้น แรงจัด จับถนัด ปลอดภัย โฉมใหม่ กับเครื่องเจียรมือ 4 นิ้ว สวิตช์ท้าย Pumpkin Home
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง